Doglicious อะค่ะคืออาหารสุนัขและเบเกอรี่น้องหมา จุดเริ่มต้นของเรานะคะก็คือเราเป็นคนที่เลี้ยงหมาแล้วก็รักน้องหมาเหมือนกันเราก็เลยอยากทำแบรนด์อาหารนะคะที่ตอบโจทย์กับน้องหมาแล้วก็หน้าตาแตกต่างจากตามท้องตลาดทั่วไปค่ะแล้วก็ต้องการให้น้องหมาค่ะได้ทานอาหารที่ดีๆเหมือนของคนเราก็จะเลือกใช้แบบวัตถุดิบหรือว่า packaging อะไรเงี้ยที่โดดเด่นเป็นกิมมิคให้กับแบรนด์ของเรา Doglicious ของเรานะคะแตกต่างจากเจ้าอื่นๆที่รู้ๆกันก็คือ1หน้าตาอาหารเหมือนอาหารคนซึ่งบางทีแบบลูกค้าแบบอุ๊ยซื้อไปที่บ้านหน้าตาอาหารอันนี้อาหารหมาหรืออาหารคนทุกคนก็จะแบบสงสัยกันเล็กน้อยแล้วเสร็จก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกวัตถุดิบที่เราเลือกใช้นะคะจะเป็นเกรดพรีเมียมเลยค่ะก็คือเป็น human grade คนได้กินแบบไหนน้องหมาก็คือได้กินแบบนั้นเอกลักษณ์ของ Doglicious น่าจะเป็นหน้าตาของอาหารและ packaging ที่แบบมีความครีเอทีฟเราต้องการความสนุกของอาหารหมาในท้องตลาดมากยิ่งขึ้นก็เลยแบบเหมือนอยากให้ packaging ของเราตรงเนี้ยตอบโจทย์ด้วยเพราะว่าช่วงนี้ส่วนใหญ่คนก็แบบอยากได้เป็นคอนเทนต์น่ารักน่ารัก สินค้าที่เป็นไฮไลท์ของ Doglicious นะคะก็คือจะเป็นตัวพิซซ่าเลยค่ะเริ่มแรกก็คือของเราจะมีทั้งหมด4หน้าได้แก่ แซลมอนไก่เนื้อวัวออสเตรเลียแล้วก็ปลากระพงค่ะถัดมาก็คือจะเป็นตัวเค้ก 3D ที่เป็นปั้นเหมือนเป็นรูปเหมือนของน้องๆเลยค่ะทางเราก็คือจะใช้วัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ใส่สารเติมแต่งผงฟูอะไรพวกนี้ค่ะจะใช้เกรดที่ออร์แกนิกแล้วก็ครีมค่ะจากชีสนมแพะที่ปลอดภัยสำหรับน้องหมาค่ะ ตอนนี้ Doglicious มีสินค้าอย่างเช่นเป็นพวกซีเรียลค่ะซีเรียลก็จะมีทั้งหมดประมาณ7รสค่ะจะอยู่กล่องละ250 บาทแล้วก็จะมีคุกกี้กล่องแดงตัวนี้จะอยู่ที่590 บาทแล้วก็พิซซ่าค่ะก็จะเริ่มต้นอยู่ที่320 บาทแล้วก็ตัวเค้กที่เป็น 3D อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีหลายไซส์ก็คือจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,290 บาทค่ะ ตลาดสุนัขตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเติบโตมากขึ้นเพราะว่าทุกคนนะคะมีพฤติกรรมการเลี้ยงแบบ Pet Humanization ค่ะก็คือเหมือนการเลี้ยงเหมือนสัตว์เป็นครอบครัวของเราเลยคือเขาก็จะสามารถทุ่มเงินว่าแบบเฮ้ยดูแลใส่ใจน้องหมาทั้งเรื่องกินเรื่องการใช้ชีวิตแล้วก็ของเล่นอะไรพวกนี้ค่ะคือเหมือนคนจะกล้าใช้ตรงนี้มากขึ้นทำให้ตลาดในไทยแล้วก็ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเติบโตมากยิ่งขึ้นเลยเพราะว่าตอนนี้ค่ะก็มีลูกค้าต่างประเทศที่แบบวิ่งเข้าหาเราเยอะเหมือนกันประมาณปลายปีนี้แล้วก็ต้นปีนี้ค่ะทางแบรนด์เราอะค่ะ Doglicious จะมีการปรับเปลี่ยนแบรนด์นิดหน่อยแล้วก็เราจะรับผลิตเป็นโรงงานผลิตอาหารสัตว์ก็เหมือนจะเปลี่ยน rebrand นิดหน่อยเป็นในชื่อแบบ Howlicious ค่ะเพื่อตอบโจทย์แบบลูกค้าที่อยากเป็นเจ้าของแบรนด์สัตว์อะไรเงี้ยค่ะก็คือสามารถมาติดต่อเราได้แล้วทางเราก็เลยแบบเหมือนอยากตอบโจทย์ตรงนี้ว่าแบบเอ้ยเราก็ยินดีที่จะผลิตสินค้าให้กับ ทางลูกค้าทั่วไปแล้วก็ทางลูกค้าองค์กรด้วยค่ะ สำหรับคนที่อยากทำธุรกิจของตัวเองนะคะคือเข้าใจเลยค่ะว่าเริ่มแรกคือหนึ่งคือเราต้องมี passion เป็นหลักแต่คือ passion อย่างเดียวมันไม่สามารถขับเคลื่อนธุรกิจได้เราก็ต้องมีการวางแผนว่าวางเป้าหมายที่ชัดเจนเลยค่ะว่าแบบเฮ้ยเราจะทำธุรกิจของเรายังไงแล้วก็มีการวิเคราะห์แผนการต่างๆแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราคิดอย่างเดียวไม่ได้เราต้องลงมือทำค่ะอาจจะแบบฮึดหนึ่งสู้ไปเลยว่าแบบเอ้ยเราจะทำอันนี้แล้วทุกอย่างมันจะแบบเป็นผลลัพธ์ที่ดีออกมาแน่นอนค่ะ